กลับมาติดตามรายการในช่วงสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ลองไปหามุมมองการลงทุนประจำปีนี้กันหน่อยว่าถ้าใครอยากจะจัดสรรพอร์ตการลงทุนเนี่ยทำอย่างไรกันได้บ้างนะครับ คุยกันกับคุณธนสิริวรางกูลนะครับ หรือว่าหมอนัทคลินิกกองทุนนะครับ วันนี้อยู่ในสายคุยกันกับเรานะครับ สวัสดีหมอนัทครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อยากจะขอหมอนัทนะคะ มาช่วยแชร์มุมมองด้านการลงทุนนะคะ ในฐานะที่ลงทุนเองด้วย แล้วก็ในฐานะที่ให้ข้อมูลดีๆให้กับนักลงทุนด้วยนะคะ มุมมองต่อการลงทุนในปีนี้เนี่ยเรามองจะแตกต่างจากปีที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็มีความเอ่อเรียกว่าความที่เราไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าภาพทั้งหลายเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะมีแนวโน้มลดลดตัวลงแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนยังเป็นขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยแต่ต่างจากปีที่แล้วชัดเจนคือปีนี้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็คิดว่านักลงทุนเนี่ยน่าจะลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ อืมแบบนี้เนี่ยเราแนะนำธีมการลงทุนไหนที่น่าสนใจบ้าง เพราะว่าปีที่แล้วตราสารหนี้ก็ติดลบหุ้นก็ติดลบลงกันหมดเลย ปีนี้เนี่ยจับธีมการลงทุนไหนที่อยากจะแนะนำกันบ้างครับ
เนื่องจากการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวเป็นปัจจัยหลักนะครับซึ่งการขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งน่าจะขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเมื่อเงินเฟ้อค่อยๆปรับฐานได้แล้วเนี่ยอยู่ตัวแล้วเนี่ยก็เราค่อยๆปรับตัวลดลงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นไซเคิลของตราสารหนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนจับตานะครับประมาณครึ่งปีหลังนะครับอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราเริ่มทยอยลงทุนในผ่านกองทุนตราสารหนี้เองหรือว่าจะไปซื้อหุ้นกู้เองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราขึ้นดอกเบี้ยจนสุดแล้วนะครับหมายความว่าอะไรถ้าเราลงทุนผ่านหุ้นกู้หรือกองทุนตราสารหนี้เราจะได้ยิวที่ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบมองหาเนาะดอกเบี้ยสูงๆจากการลงทุนผ่านหุ้นกู้ผ่านกองทุนตราสารหนี้เนี่ยนะรออีกสักพักหนึ่งถ้าดอกเบี้ยขึ้นขึ้นสุดเนี่ยปีนี้ผมว่าเป็นปีทองของตราสารหนี้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆล่ะคะ มันมีธีมอื่นๆที่น่าสนใจในการลงทุนเพิ่มเติมไหมคะ
แน่นอนครับเมื่อดอกเบี้ยขึ้นสูงเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ภาวะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองหาสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่ยากพอสมควรในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแต่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยถ้าพูดถึงหุ้นแล้วกันเนาะเอากลุ่มหุ้นก่อนละกันนะครับจะมีกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม defensive stock ที่สามารถลงทุนผ่านในช่วงเกิด recession ได้นะครับหรือเกิดเศรษฐกิจถดถอยได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องของ
ครับ
healthcare สุขภาพนะครับหรือจะเป็นกลุ่มที่เป็น utility หรือโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายเป็นน้ำประปาไฟฟ้านะครับที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
สินค้าเหล่านี้เนี่ยยังคงเติบโตได้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยเพราะฉะนั้น สามสี่ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจครับ
ครับ ถ้าให้หมอนัทลองแนะนำเรื่องของการจัดพอร์ต เอาสมมุติว่ารับความเสี่ยงน้อยกับรับความเสี่ยงได้มากนะครับ เราแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนสองกลุ่มนี้ครับ
ได้ครับก็สำหรับคนไหนนะครับที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับช่วงนี้นะครับที่อยากลงทุนนะครับเน้นในเรื่องของตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก Money Market นะครับพวกนี้สามารถเพิ่มน้ำหนักได้สมมุติว่ารับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยมีหุ้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้สัก เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ในในกลุ่มของตราสารหนี้เนี่ยอยากให้เน้นเรื่องของ Money Market นะครับพอผ่านครึ่งปีหลังไปดอกเบี้ยเริ่มขึ้นสูงและขึ้นสุดแล้วเนี่ยให้ลงทุนกลับมาเป็นเรื่องของหุ้นกู้หรือตราสารหนี้เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นใน
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับสำหรับคนที่ลงทุนเสี่ยงสูงได้นะครับมีหุ้นสัก
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเน้นในกลุ่มของ sector เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับก็คือกลุ่มของ healthcare กลุ่มของเอ่อ utility หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
infrastructure ทั้งหลายนะครับ
อืม ก็เน้น defensive ไปก่อนนะครับสำหรับกลุ่มหุ้น แล้วก็รอสถานการณ์ชัดเจนแล้วค่อยมาจับจังหวะกันอีกที แล้วก็แนะนำประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหมอนัทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี